วันนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าครบรอบ หนึ่ง ปีของ Plantomonster Protein นะคะ ก็เลยจัดกิจกรรมออกกำลังกายกับ Ride ก็เป็นการปั่นจักรยาน กรี๊ดจนเสียงแห้งอะอะครบรอบหนึ่งปีก็เลยแบบว่าอยากจะชวนแบบทุกๆคนมาแบบออกกำลังกายด้วยกัน แล้วก็แบบเราเคยออกกำลังกายแบบเออเป็นคลาส dance แบบเคยออกกำลังกายแบบ training มาแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแบบการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน
จริงๆแล้วครูไมค์บอกว่าครูไมค์อันนี้มาแบบ soft ๆแล้วมาแบบปราณีแล้วนะคะ แต่ทุกคนก็แบบเหงื่อท่วมกันไปหมดเลย โดยเฉพาะพี่เอมี่ที่ต้องมีการขอยาดมไปประสนะสองรอบ ถึงเราแบบไม่เคยปั่นเลยอ่ะก็มาปั่นได้ ถ้าเราแบบว่าค่อยๆไปเบาๆอะไรแบบนี้อ่าแต่พี่มี่เขาจัดเต็มไงนางจัดเต็มนางก็เลยแบบว่า เหนื่อย
อุ๊ยจริงๆเก่งกันมากเลยนะตอนแรกคิดว่าอาจจะแบบเหมือนไม่เคยปั่นหรือออกกำลังกายกันมาก่อนแต่ว่าจริงๆคือแบบแข็งแรงกันมากๆเลยเหมือนแบบแอบเตรียมตัวมาดีเลยอย่างเงี้ย
ปกติปั่นกับไลฟ์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเจอที่มีพวกของ product ที่เขามาให้เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เหมือนมีแนะนำ product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจค่ะ แล้วก็ค่อนข้างสนุกสนานมากค่ะ เสียงเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยดัง ดีค่ะ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยดีค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ทุกคนแบบเต็มที่สนุกมากเหนื่อยมากครับแป๊บเดียวผ่านไปปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าเป้าหมายเราก็ยังจะเหมือนเดิม คืออยากที่จะทำให้คนสุขภาพดีขึ้นผ่านทางอาหารพวก plant based ต่างๆ Planto เรานะครับเป็น plant based โปรตีนครับ คือจริงๆ ผมก็ทำงานเป็นเทรนเนอร์เป็นเจ้าของฟิตเนสมาเกือบ สิบห้า ปีแล้ว จะเจอปัญหาหลักของคนเนี่ยก็คือ หนึ่ง กินโปรตีนไม่ค่อยพอ ก็เลยเป็นที่มาที่ผมอ่ะอยากจะทำอันนี้ด้วย ก็เลยชวนทั้งพี่มี่กับคิดมาจอยกันที่จะทำ Plantomonster Product แรกของเราก็เลยเป็นโปรตีนครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าถ้ากินให้พอเนี่ยร่างกายมันจะแข็งแรงขึ้น สร้างกล้ามลดลดน้ำหนักก็ง่าย ป่วยยากใช้แบบโปรตีนใช้ถั่วลันเตาพวกออร์แกนิกต่างๆ คือให้คุณภาพมันดี เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่า Plantomonster ถ้าซื้อไปกินเนี่ยรับรองว่าจะเห็นผลดีแล้วก็คุณภาพดีครับ ตอนนี้มี สามรสครับ มี banana chocolate มีวานิลา แล้วก็ชานมครับ
ครบรอบหนึ่งปีนะคะ เดินทางมาก็ถือว่าไกลแล้วเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเป็นน้องใหม่ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยอุดหนุน คอยสนับสนุน แล้วก็สำหรับคำติชมทุกอย่างที่แบบเข้ามาคือมีอ่านทุกคอมเมนต์จากทุกช่องทางหมดเพื่อที่จะเอามาดูเอามาศึกษาแล้วก็พัฒนานะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ Ride นะคะที่ทองหล่อนะคะ Scene Space นะคะชั้น สาม ก็จะมีคลาสทุกวันนะคะ แล้วก็หลายรอบด้วยเป็นคลาสที่แบบสนุกมากเหนื่อยมาก แต่ว่าพอเรามาอยู่ด้วยกันรวมกันแล้วมันแบบมันเป็นพลังในการออกกำลังกายเหมือนแบบฉันอู้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ Ride ค่ะ